สวัสดีค่ะนางน้อยคุ้มบ้านอายุ86อยู่จังหวัดราชบุรี สมัยก่อนทำไร่ทำนาปวดแข้งปวดขา เข่าเสื่อมไปหาหมอ หมอก็เจาะ เข่า เอาน้ำเลือดน้ำหนองออก แล้วก็ให้ยามากิน ก็หายไปพักหนึ่งอยู่ต่อมาก็มีอาการกำเริบปวด เข่าบวมเดินไม่ได้อีก ไปหาหมออีกหมอก็นัดให้ไป เปลี่ยน เข่า ลูกชายไม่ให้เปลี่ยน ซื้อยาแก้ปวด มาให้กินก็หาย พอหยุดกินก็เป็นกำเริบขึ้นมาอีก จนลูกชายไปเจอยาตัวนี้ ก็ซื้อมาให้กิน กินแล้วก็รู้สึกอาการดีขึ้น ตอนยังไม่ได้กินยาตัวนี้ นอนหงาย เอาขาไปกันก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวด นอนตะแคง เอาขาทับกันก็ไม่ได้ รู้สึกเจ็บปวด ตำไหล่ตำ หลังพอกินยาตัวนี้ เข้าไปก็มีอาการ ดีขึ้นไม่เจ็บไม่ปวดนอนหงายนอนตะแคง เอาขาทับกันก็ไม่เจ็บไม่ปวด ยายกินเป็นกระปุกที่สอง ใกล้จะหมดแล้วก็จะกินกระปุกที่สามต่อไปอีก เพราะยาตัวนี้ก็รู้สึกว่ามีอาการ ดีขึ้น สวัสดีค่ะ